สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ทุกท่านนะคะ เป็นไงบ้างคะ รถคันที่จอดอยู่ข้างๆเน้งคันนี้สวยงามแล้วก็เก๋ๆมากๆเลยใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะเน้งจะมาไลฟ์รีวิวให้ทุกท่านชมกันค่ะกับ GLA สองห้าศูนย์ ตัวท็อปสุดนะคะ เป็น SUV สุดหรูสุดชิคนะคะ ที่อินที่สุดในพศนี้ค่ะ เนื่องจากมันเป็น SUV นะคะที่พาคุณเนี่ยลุยไปได้ใส่ของได้เยอะในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีความหรูหราสปอร์ตชิคแล้วก็ราคาไม่แพงเลยค่ะ แล้วคันนี้นะคะจะมีความพิเศษยังไงไปชมกันเลยค่ะ สำหรับภายนอกนะคะของ GLA สองห้าศูนย์ นะคะ AMG คันนี้ค่ะเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะที่ออกมาจากศูนย์ Mercedes-Benz Thailand นะคะ นอกจากนั้นนะคะมันยังมาพร้อมกับโฉม FACELIFT แล้วนะคะ ทำให้นะคะมีเส้นสายที่ดูทันสมัยนะคะ หลายจุดมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้า FACELIFT ค่ะ ซึ่งมีการออกแบบให้มีความโค้งมนมากยิ่งขึ้นนะคะ กระจังหน้า FACELIFT นะคะ เป็นกระจังหน้าบริเวณที่มีรูอยู่ทางด้านหน้า ชุดแต่งของเราสวยงามมากๆนะคะ ชุดแต่ง AMG Sport Package นะคะ ก็จะมาพร้อมกับกันชนหน้านะคะ ล้อแม็กนะคะ ที่เป็นล้อแม็ก AMG ออกมาจากโรงงาน ล้อแม็กดำสวยงามมากๆนะคะ มีโลโก้ Mercedes-Benz พร้อมกับโลโก้ของ AMG อยู่ทางด้านข้างนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรกขนาดใหญ่ที่มีโลโก้ Mercedes-Benz อยู่ทางด้านในด้วยค่ะ ให้ทุกท่านชมความงามนะคะ จากด้านหน้าไปถึงด้านหลัง โอ้โห แสงแดดสะท้อนลงมานะคะทำให้เห็นความสวยงามมากๆเลยของสีนะคะ เม็ดสีเทาเมทัลลิกนะคะ ซึ่งเป็นเม็ดมุกกระจายอยู่ตามเนื้อสีนะคะ ดูหรูหรามากๆนะคะ ทางด้านหลังเราก็จะเห็นรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ของ GLA ค่ะ คือรูปทรงแฮชแบ็กนะคะ ซึ่งเป็นท้ายตัดทำให้ใส่ของได้มาก เมื่อเพียงแค่กดปุ่มเปิดขึ้นนะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นอย่างช้าๆ ด้วยระบบไฟฟ้าอัตโนมัตินั่นเองนะคะ เผยให้เห็นที่เก็บของขนาดใหญ่เลยนะคะ ที่สามารถจะขนสัมภาระต่างๆไปได้มาก นอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถที่จะพับเบาะหลัง แล้วใส่สัมภาระยืดยาวไปจนถึงภายในได้ด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ปุ่มฝาท้ายไฟฟ้า เพียงแค่เรากดปุ่มนะคะ ก็จะทำให้ฝาท้ายเนี่ยพับลงมาแบบ อัตโนมัติเลยทีเดียวค่ะ มาถึงด้านข้างกันบ้างนะคะ สวยงามมากๆนะคะสำหรับด้านข้างของ GLA นะคะ เราก็จะเห็นตัวบันไดข้างนะคะ ที่เป็นเส้นโครเมียมค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเฉพาะในตัว AMG อีกเช่นเดียวกันนะคะน่าเป็นเจ้าของมากๆ เรียกว่าดูหรูหราทุกมุมมองเลยทีเดียวนะคะ คราวนี้นะคะ เรามาดูความสวยงามนะคะที่ภายในกันบ้างนะคะ โอเค อย่างนั้นนะคะ เรามาดูภายในกันเลยค่ะ เชิญทุกท่านนะคะเข้ามาดูความงามภายในกันนะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะ เรามาพร้อมกับ GLA สองห้าศูนย์ AMG ตัวท็อปสุดค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น Top of the Line นะคะ เป็น AMG Package ทั้งภายนอกและภายใน ภายในของเราก็จะประกอบด้วยหลายส่วนมากที่เป็น AMG แล้วก็เป็นออปชันท็อปๆไม่ว่าจะเป็นตัวหลังคาแก้วนะคะ ซึ่งเน้นขอสตาร์ทรถนะคะแล้วก็เปิดให้ทุกท่านดู ตัวนี้เป็นฟังก์ชันนะคะ Auto Start Stop แล้วก็เป็นกดปุ่มสตาร์ทโดยไม่ต้องใช้กุญแจ Keyless Go อีกด้วย เพียงแค่นั้นเหยียบเบรกค้างไว้นะคะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทโดยที่ไม่ต้องเอากุญแจออกจากกระเป๋า เครื่องยนต์ก็สามารถสตาร์ทเรียบร้อยแล้ว เสร็จปุ๊บนะคะเน้งจะเปิดหลังคาแก้วให้ทุกท่านชมกันนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เป็นหลังคาแก้วที่ยาวไปตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังสุด ยาวเต็มบานไปเลยนะคะ เป็นออปชันท็อปๆที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับรถสปอร์ตมากๆนะคะ ภายในของเราค่ะเป็น AMG ประกอบด้วยพวงมาลัย AMG นะคะ ด้านท้ายเป็นปลายตัดตัวนี้เป็นดีไซน์พวงมาลัยรุ่นใหม่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction ที่มี สาม ก้านนะคะ ประดับด้วยโครเมียม ทางด้านในเนี่ยนะคะ ให้ทุกท่านชมถึงตัวเส้นสายของตัวด้ายสีแดงตัวนี้นะคะ ที่มีการออกแบบได้อย่างดูสปอร์ตมากๆ คือการใช้หนัง Nappa หุ้มที่พวงมาลัย แล้วก็ใช้ตัวตะเข็บสีแดงนะคะ ในการเย็บทางด้านในของพวงมาลัยนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะให้ท่านดูส่วนของคอนโซลนะคะ ก็จะมีจอขนาดใหญ่อยู่หนึ่งจอ ประหนึ่งว่ามี iPad หนึ่งเครื่องนะคะ แปะแปะอยู่บนคอนโซลแบบนี้เลยนะคะ ส่วนของ trim ก็จะเป็นอลูมิเนียม trim นะคะ ที่เป็น brush อลูมิเนียมค่ะ ดูสวยงามมากๆนะคะอ่าตัวจอตัวนี้นะคะก็จะควบคุมด้วย Command Controller นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะหมุนแล้วก็เลือกฟังก์ชันต่างๆนะคะ ภายในตัวรถได้เลยนะคะอ่าซึ่งนะคะจะให้ทุกท่านดูนะคะ สามารถที่จะใช้ตัวฟังก์ชันเเชื่อมต่อบลูทูธนะคะกับโทรศัพท์ได้อีกด้วยค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวชวนทุกท่านไปดูเบาะหลังกันบ้างดีกว่านะคะว่าเบาะหลังเนี่ยมีความนั่งสบายแล้วก็สามารถที่จะพับได้แบบอเนกประสงค์นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ เบาะหลังนะคะก็สามารถที่จะก้าวขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะนั่งได้แล้วก็มี headroom เหลือเยอะด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่เป็นทรง เอส ยู วี นั่นเอง เพราะฉะนั้นมีความสูงของห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างมาก หลังคาแก้วนะคะที่ยาวจากด้านหน้ามาถึงด้านในเนี่ยทำให้ผู้โดยสารแถวหลังก็สามารถที่จะรู้สึกถึงความปลอดโปร่งได้นะคะ แล้วก็มองไปถึงตัวภายในรถนะคะ ก็จะมีเเห็นถึงความงามของห้องโดยสารทางด้านหน้าอีกด้วยนะคะ คราวนี้เนจะมาพับเบาะให้ทุกท่านชมกันค่ะ นะคะหลายท่านนะคะที่ตกลงปรงใจนะคะในการ ซื้อรถ เอส ยู วี สักหนึ่งคันนะคะอะขอเอาพลาสติกออกก่อนนะคะก็สามารถที่จะ พับเบาะได้นะคะเดี๋ยวขอปรับเบาะหน้านะคะขึ้นมาสักนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เราเรียกว่าปรับไว้แบบไกลสุดเลยนะคะสำหรับ การ ให้กล้องเข้ามาได้นะคะ อ่ะคราวนี้นะคะเราก็จะพับเบาะหลังลงไปนะคะ ทำให้เห็นว่านี่ค่ะสามารถที่จะพับได้แบบนี้นะคะแล้วก็ท่านไหนมีลูกมีหลานก็สามารถที่จะใส่คาร์ซีทได้เช่นกันนะคะในระบบของ ไอโซฟิก นั่นเองเบาะหลังตัวนี้นะคะก็พับในระบบ สี่สิบ หกสิบ คือสามารถพับบางส่วนแล้วก็นั่งบางส่วนหรือว่าจะพับทั้งหมดนะคะลงมาทางด้านนี้เลยก็สามารถที่จะทำได้นั่นเองค่ะ สวยงามมากๆนะคะสำหรับ GLA สองห้าศูนย์ Facelift นะคะ AMG คันนี้นะคะคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปที่สุดนะคะที่สุดของท็อปที่ท่านสามารถที่จะเลือกซื้อได้แล้วนะคะเพราะว่ามันมาพร้อมกับทั้งชุดแต่งเต็ม AMG Sport Package นะคะแล้วก็หลังคาแก้วภายในก็ AMG นะคะประวัติก็ดีมากๆนะคะเดี๋ยวเน้งจะให้ทุกท่านดูในส่วนของแฟ้มประวัติของเรานะคะ นี่เลยนะคะเป็นรถมือเดียวเลยนะคะออกมาจากเบนซ์ บี เค เค ค่ะวิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นสภาพภายในถึงใหม่เหมือนกับรถป้ายแดงเลยนะคะในขณะที่ท่านประหยัดเงินไปเยอะมากๆนะคะเกินครึ่งล้านบาทเพราะเราขายเพียงราคา หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะท่านไหนที่สนใจสามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง หรือแอดไลน์เข้ามาคุยกันที่เครื่องหมาย at sign และตามด้วยชื่อโชว์รูมของเรา Benz Motor Mall นะคะวันนี้นิ้งต้องขอบคุณทุกๆไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ที่กดเข้ามาให้กันด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามหรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะหรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะหากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะกดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะและอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ